วันนี้มา big event เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆเยอะแยะแล้วก็แบบมีชื่อมากมาย
ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราก็ไม่เคยมางานอีเวนท์ที่ไอคอนสยามครับแล้วก็รู้สึกว่าแฟนๆให้การต้อนรับเป็นอย่างดีก็ขอบคุณมากครับฝาก L'Oréal ด้วยนะ
งานใหญ่สมชื่อจริงๆ
จริง
เดินเข้ามาตกใจเลยงานใหญ่มากก็
ตกใจยังไงฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ตลก เอามาขายหล่อดีใจครับดีใจได้มาร่วมงานงานใหญ่ด้วย
ครับ
เราสองคนเป็น Friend of L'Oreal ด้วย
ครับ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกนี้
โอ้ก็ต้องขอขอบคุณ L'Oréal เลยครับที่เลือกเราสองคนให้เป็น Friend of L'Oréal นะครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติจริงๆเพราะว่าเราก็รู้จักตั้งแต่สมัยตอนที่เราอยู่เด็กๆตอนเด็กๆอย่างเงี้ยว่าแบรนด์มีมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วมีวันหนึ่งที่เราได้เป็น
อืม
Friend of L'Oréal ก็รู้สึกว่าโอ้เป็นเกียรติและดีใจมากๆครับ
ใช่ครับ L'Oreal เป็นแบรนด์ใหญ่มากแล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบเป็นแบรนด์ global แล้วเขาเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกินความคาดหมายครับก็ขอบคุณนะครับ
ในฐานะแฟนในฐานะ Friend of L'Oreal มีอะไรทำอะไรยังไงบ้างคะเราสองคน
ฮะ
โอ้ก็เวลามีอีเวนต์ของ L'Oréal ก็จะไปเสมอครับแล้วก็ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยไลฟ์แบบ กับแฟนคลับไลฟ์ขายของก็รู้สึกว่า โอ้โห L'Oréal คือเป็นเหมือนพ่อแม่ของเราคนหนึ่งเลยนะจริงนะครับ
ทำให้เรามีเราในวันนี้สั้นๆง่ายๆฮะ
<laughs> ครับ
ต้องต่อแล้วแหละไอ้งั้นนะ
อุ้ย
ต้องตอบป่ะครับ
สาธุมาก จะทำหน้าที่อย่างดีฮะ
โอเคงั้นฝาก แฟนหน่อยค่ะงานนี้
ครับก็ฝากด้วยนะฮะ L'Oréal นะครับผม L'Oréal Paris นะครับก็มีหลาย product เลยอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ลองมีกันดูนะครับบอกเลยว่าดีจริงๆครับก็รู้สึกว่า งานนี้ดีจริงๆจัดใหญ่จัดยิ่งใหญ่มากก็ดีใจที่ได้มางานนี้ครับ
ครับผมก็ตามสโลแกนของอะไรเขาอะไรวะ
เพราะอะไร
ตามสโลแกนเขาเลย Worth it ครับผม
เพราะคุณค่า
คุณค่าที่คุณคู่ควรครับ
ครับ
โอเคงั้นขออนุญาตถาม
ถ้าอยากอ่าน
ฮะ
You Are My Sky หน่อย
เอา
Our Sky part ของเราเป็นยังไงของ
อ๋อ
part ของคุณที่ปูมาของ part สาม part ที่ผ่านมาดีหมดเลยนะ
มันพูดไม่ได้นะสิ
เอาสิทำไมพูดไม่ได้ล่ะมี spoil มานิดนึง
มันจะเป็นการ spoil แต่ว่านั่นแหละมันก็เป็นคล้ายๆกับหลายๆตอนที่ผ่านมาก็คือเป็นการ
ใช่ครับ
เหมือน Special EP ขึ้นมาเป็นภาคต่อของแต่ละคู่แต่ละคู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาใช่ฮะ
ก็ ทุกคนอาจจะคิดถึงหัวหน้าภูผากับครูสีเทียนเนี่ยมันจะได้เจออีกในเร็วๆนี้ครับ
part นี้พูด
อย่างเราสองคนกลับไปเป็นคู่เชียร์กับหัวหน้าบุปผาอีกเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหมัน fulfill
เหมือนไม่กลับมายังไง
มัน fulfill มากเพราะว่าเป็นความทรงจำที่มีค่ากับผมกับมิกมากๆเวลาเราไปกับตัวละครอีกรอบหนึ่งรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเราได้เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เรา สนิทกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นกว่าอะไรเงี้ย
ถึงขั้นต้องรื้อฟื้นความทรงจำไหม
ไม่มีเลย
จริงเหรอเป็นวันนั้นเลยวันหนึ่งสองสามปุ๊บเลยเหรอ
มีแค่แบบ ฟังเพลง
<laughs>
ไม่ใช่ถือว่าฟังเพลงในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงตัวแทนของภูผา
อืม
ทุกอย่างก็ คืนกลับมา ครับ
อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็
ผมว่าผมมันยากมากนะ
อ่า
เราไม่คือเราได้ไป เราไปทำงานอื่นเราไปนู่นไปนี่ไปแสดงเรื่องอื่นอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเป็น character ที่เราอุ้ยนิทานพันดาวมัน3-4 ปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ remind กลับไปก็ยากครับกว่าที่แบบก็โดนแบบพี่ออฟแบบรื้อฟื้นความทรงจำเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราแบบ
อ่า
มันเป็น character แหละเรื่อง character เราผ่านงานอื่นไปได้เป็นตัวของตัวเองทำงานเป็นพิธีกรเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยพอกลับไปมันก็เลยยากนิดนึงครับแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
และคุณลุ้นบทสรุปที่จะได้เห็นกันใน EP เนี้ย
ต้องรอดู
เฮ้ยมันพูดไม่ค่อยได้ไง
ถ้าเป็นรสชาติถ้าเป็นรสชาติถ้าเป็นรสชาติ
อ่า
อบอุ่นกว่าเดิม
เอาลงกว่าเดิมอีกเหรอไม่มีแพทเข้ามานิดๆไหม
ต้องดูครับ
ไม่
อย่างแฟนเขาเดาไปต่างๆนานามีอะไรที่ถูกบ้างไหม
เดาไปต่างๆนานาเหรอ
เออ
ไม่ถูกเลยอะ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่มีใครเดาถูกเออนี่พูดจริง
จริงเหรอไม่เลยเหรอ
อันนี้คือจะแบบแหกโค้งเลยใช่ไหมไม่มีใครเข้ารอบเลยใช่ไหมเราเดามา
ไม่ถูกไม่ถูก เท่าที่ดูมายังไม่มีใครเข้ารอบ
มีใครไปแซวไหมในตอนเราอะไรยังไง
เออ
วิ
ครับคำถามถัดไปฮะ
วิ
ค่ะ
ครับ
ก็ต่อไปคอนเสิร์ตแอร์
LOL ใช่ไหม LOL
ได้คอนเสิร์ตแอร์
ครับผมก็โซเอาไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราแอร์
ทั้งสองรอบตอนแรกเปิดรอบเดียวแล้ว
อ๋อ
อืม
โซเอาก็เลยเปิดอีกรอบหนึ่งก็โซเอาเหมือนกันก็ขอขอบคุณแฟนคลับ earthmix แล้วก็แฟนคลับของทุกๆคนด้วยนะครับที่
อืม
โอ้โห support กับเราเยอะขนาดนี้แล้วก็ทั้งสองรอบเลยก็เดี๋ยวเจอกันนะครับพวกเราจะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ได้ร้องได้เต้นเต็มที่ไหมสองคน
สุด
จริงอ่ะ
สองรอบจะมีความแตกต่างกันไหมคะ
เขาบอกว่าจะไปยังไง
ไม่บอกหรอก
บอกไม่ได้อ่ะ เลือกไปแล้ว
เลือกได้แล้วครับ ต้องรอดูครับแปลกใหม่แน่นอนทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยเห็นหรอกจริงๆนะมิกเนาะ
อืม ไม่เคยเห็นหรอก
จริงๆ เราสองคนนี้ขึ้นเวทีกับคอนเสิร์ตมาเยอะพอสมควรแล้ว
ครับ
ครับ
กับครั้งนี้เราแบบมีความพร้อมขนาดไหน
โอ้
เราไปผมว่าเราไปเวฉีกดีกว่า
จิกไปเลย
ฉีกไปเลยอ่ะ
ฉีกไปเลย
เหรอจริงเหรอ
เออ มันก็ฉีกอยู่ ก็
กับเพลงที่เราเลือกใช่ไหม
ใช่มันแบบว่า เออมันเป็นแนวใหม่ที่เราไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าเราก็ได้ใส่ไอเดียของตัวเองเข้าไปเยอะพอ
ใช่ใช่
แต่มันดูเป็นเราดีนะ
แต่มันดูเป็นเรามากอันนี้พูดจริง
ครับ
จริงๆเราอยากนำเสนออะไรที่แบบฉีกจากชาวบ้านเขาเนี่ย
อันไหนนี่ก็ลองถามเลย
รอบแล้วผมไปโคโยตี้รอบนี้ผมอาจจะไปเวอื่นเลยก็ได้เออ
ครับ รอบที่แล้วอาจจะผมอาจจะไปเป็นสายแบบแนวอบอุ่นใช่อบอุ่นแต่รอบนี้อาจจะเป็นแบบว่า
สากล
ต้องรอดูครับ
เออ
แนวฉีกนี่คือฉีกเสื้อไหม
ฉีกเสื้อเห
อะไรนะ
แนวฉีกเสื้อไหมคะ
รอ
อย่า
เออ
เลือกลักหนีนะ
เอาแฟนๆต้องเตรียมใจยังไงคะก่อนจะไปดู
เตรียมใจเลยว่าทุกคนต้องกรี๊ดแน่นอนว่าทุกคนต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนครับกับทุกคนครับผม
พร้อมเสิร์ฟความฟินเนาะ
ใช่ครับก็เตรียมแรงไปเต้นแหละ
ความสนุกความฟิน
เออนั่นแหละ
4 ชั่วโมงนะ
เออ
เออ จุกๆเลย
จุกๆเลยครับ
จุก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 ๆฮะ
อีก part หนึ่งการเป็นพิธีกรในรายการเราเองเป็นยังไงบ้างคะ feedback ดีมาก
อู้ เราก็เช็คตลอดเวลานะว่าแบบเฮ้ยวันนี้มียอดคนดูกี่คนแล้วอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ก็แสน up ทุก
อืม
EP ก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีใจจริงๆมีแตะล้านด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆเราทำด้วยใจรัก
ใช่ อืม อืม
เรารู้สึกว่าการมีรายการของตัวเองทำให้เราพูดกล้าพูดมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วก็กล้าเล่นมากขึ้นมันก็เป็นรายการที่สอนเราไปในตัวด้วยเหมือนกันว่าเราแบบ
อืม อืม ใช่
เป็นของตัวเองเยอะมากๆก็ขอบคุณที่ทุกคนติดตามกันนะครับไว้ EP หน้าจะไปไหนไปทำอะไรก็ต้องรอดูนะครับผมขอบคุณมากครับ
จาก EP แรกที่เราทดลองเริ่มทำกับมาถึง EP ปัจจุบันจริงพัฒนาการของตัวเอง
หุยไม่กล้าพูดเลยดิเพราะเราบอกว่าเรามีพัฒนาการอะไรเงี้ย
ไม่งั้นเราก็ให้สลับกันพูดก็ได้
แต่ว่า
มันดีดไงมันดีดตั้งแต่
ไอ้
EP แรก
ไอ้ความพูดความพูดไง
สลับกันพูดก็ได้แล้ว
อภิกา
มิกเป็นยังไงเออในสายตามิกเป็นยังไง
เออ
ก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยเออ
ฮะ
<laughs> ว่าแต่แบบว่า ผมว่ามันเหมือนแบบเราผ่อนคลายมากขึ้นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็หลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันก็แบบทำให้งานมัน flow มากขึ้นแล้วกับผมว่าพี่เอิร์ธเขาก็เก่งอยู่แล้วแหละแล้วเขาก็เก่งขึ้นมากขึ้นอีกในตอนเนี้ย
อื
มิกในสายตาเอิร์ธล่ะ
ม
เออ
ครับส่วนเอิร์ธผมว่ามิกเขาเก่งมา ตั้งนานแล้ว
เออ
แล้วก็ปกติแล้วมิกเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าเล่นมุกเท่าไหร่แต่พอหลังๆนี้มิกแบบมาเต็มมาเต็มเอาใส่เต็มที่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจกับน้องที่เขาเรียกว่าไงก้าว
อืม
ข้ามผ่าน safe zone ของตัวเอง
อืม
ครับผม
แต่จริงนี่ก็ตั้งใจที่อยากเป็นพิธีกรมาสักพักแล้วพอได้ทำจริงๆจริงๆจังๆเป็นยังไงมิก
จริง จริงๆอยากเป็นพิธีกรอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แบบเริ่มเข้าวงการคืออยากเป็นพิธีกรก็แต่พอจริงๆแล้วเราได้ทำรายการเนี้ย มันเกินแบบว่า หลังๆมีคนข้างนอกที่แบบเขาไม่ได้รู้จักเราแล้วเขาได้มาตามดูอะไรเงี้ยแล้ว
เพราะว่าตลก <laughs> ตลกค่ะ
เพราะแต่ดีใจจริงๆเพราะว่าเออมันแบบเหมือนเป็นการที่เราประสบความสำเร็จเข้าไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยรายการมีคนนอกเข้ามาดูแบบเออแล้วยอดวิวแบบหลังๆก็คือขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยใช่แบบวันหนึ่งก็เกือบขึ้นแสนแล้วก็แบบเออเร็วมากจริงๆแล้วก็
ใช่ครับ
ดีใจดีใจกับทีมงานด้วยเพราะว่าทีมงานเขาก็ตั้งใจมากอะไรเงี้ยครับ
แล้วยกตัวอย่างแบบคอมเมนต์ที่แบบว่าคนข้างนอกเข้ามาดูแล้วเขาชอบเราอย่างเงี้ยมันเป็นประมาณไหน
เอิร์ท-มิกซ์ตลกมากอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็แบบ
ไม่คิดว่าจะ
จริงๆเรา
ตลกขนาดนี้อะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่าความตลกของเราก็มีคุณค่าเว้ยเฮ้ยอะไร
เออ
เออ
อย่างเงี้ย
แบบขำข้าวพุ่งอะไรประมาณเนี้ยเออก็ดีใจครับ
ใช่ ใช่ครับ
เวลามุกขายขำนี่เราต้องเตรียมกันก่อนไหมหรือว่า
ไม่เตรียม
ไม่เคย
มาสด
ไม่เคย
เตรียม
เลย
เตรียมเพราะว่าถ้าเตรียมเนี่ยจะทำไม่ได้
รายการนี้ไม่มีสคริปต์นะ ใช่ถ้าเกิดเตรียมขึ้นมาก่อนอาจจะเล่นไม่ได้แล้วมันจะแบบว่าเอาไม่ได้เออ
ไม่ได้คือทุกอย่างต้นสดหมดเลย
อืม
ครับผม
ระหว่างเตรียมเออ ตีกันบ่อยไหมในรายการ
อู้
เหมือนคนจะ
ไม่
ไม่
รอเราชมอ่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีเลยเหรอ
มีแต่คนนึงรับมุกไม่ทัน
อะไรอ่ะ
สมมติมิกส่งมาแล้วผมอะไรหรออะไรเงี้ยสมมติผมส่งไปก็อะไรอะอะไรเงี้ยก็จะงงๆกันครับผมแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ารักดีผมรู้สึกว่ามันต้องเรียนรู้กันไปอีก
อืม
ก็คือยาวๆเลยใช่ไหมคะรายการกะไว้ว่า
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกหรอกนะ
อ่ะโอเคกันฝาก
ครับ
เอาฝากก่อน
ฝากแหละฝาก
ฝากรายการเลย
อ๋อ
รายการ
ฝากรายการ
ฝากรายการฝาก
ครับผมก็ผมเอิร์ทมิกนะฮะก็แล้วก็ทีมงานด้วยก็ฝากรายการ EMS Earth Mix Space ด้วยนะครับบอกเลยว่าตลกสนุกแน่นอนฮะถ้า EP หน้าอยากรู้ว่าไปทำอะไรต้องรอดูครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เราก็มีพระจันทร์มันไก่กำลัง on air นะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมี
ครับ
คอนเสิร์ต LOL นะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาสัก
ค่ะ